ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่ทุกคนยกย่อง กลับบ้านต้องแจกเงินคนละหมื่นสองหมื่น แต่ไม่มีใครรู้ว่าเงินนั้นมาจากบัตรเครดิต 10 ใบ พี่นิดอายุ 52 ปี ข้าราชการระดับ 8 ที่ทำงานในกรุงเทพ เธอเป็นความภาคภูมิใจของทั้งตระกูล หรืออย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่ทุกคนคิด ทุกครั้งที่กลับบ้านต่างจังหวัด รถเก๋งญี่ปุ่นคันใหม่ของเธอจะจอดหน้าบ้านพ่อแม่ที่ชรา กระเป๋าแบรนด์เนมห้อยแขน ชุดทำงานราคาแพง พี่นิดมาแล้ว พี่สาวคนเก่งของเรามาแล้ว น้องชายน้องสาวทั้ง 4 คนรุมล้อม แต่ละคนมีแต่เรื่องขอความช่วยเหลือ พี่นิด ลูกผมจะเข้ามหาลัย ค่าเทอมแพงมาก พี่คะ ร้านขายของชำขาดทุน จะปิดแล้ว หนี้บ้านผมเดือนนี้ และพี่นิดก็ยิ้ม ยิ้มแบบที่ทุกคนคาดหวัง ควักเงินสดออกมาแจกคนละหมื่นสองหมื่น บางคนได้ถึง 30,000 แต่นั่นยังไม่หมด กลางดึกคืนนั้น ในห้องนอนเล็กๆ ที่เธอเคยนอนตอนเด็ก พี่นิดนั่งนับบัตรเครดิต 10 ใบ แต่ละใบวงเงินเต็ม แต่ละใบดอกเบี้ยพุ่งพรวด เดือนนี้ขั้นต่ำเกือบ 40,000 เธอกระซิบกับตัวเอง น้ำตาไหลอาบแก้ม เงินเดือนข้าราชการระดับ 8 50,000 กว่าบาท หักค่าผ่อนรถที่ซื้อเพื่อหน้าตา เหลือ 30,000 หักค่าม่อนเช่าในกรุงเทพ ค่ากิน ค่าใช้จ่าย แทบไม่เหลือ แต่เธอจะบอกใครได้ บอกน้องๆ ที่มองเธอเป็นความหวัง บอกพ่อแม่ที่ภูมิใจในลูกสาวคนเก่ง บอกญาติๆ ที่ชอบอวดว่าลูกพี่ลูกน้องฉันเป็นถึงข้าราชการใหญ่ เช้าวันถัดมาพี่นิดต้องกลับกรุงเทพ ทุกคนมาส่ง ยิ้มแย้ม ขอบคุณ สัญญาว่าจะใช้เงินให้คุ้มค่า พี่นิดใจดีจริงๆ โชคดีที่มีพี่สาวแบบนี้ เดือนหน้ามาอีกนะคะ แต่แล้ววันหนึ่งความจริงก็แตก น้องสาวคนเล็กที่ทำงานธนาคาร บังเอิญเห็นประวัติเครดิตของพี่นิด ตอนที่พี่นิดมากู้เงินฉุกเฉิน หนี้บัตรเครดิตเกือบล้าน พี่นิด การเปิดเผยครั้งนั้นทำให้ทุกอย่างพังทลาย พี่นิดยอมรับทุกอย่าง ร้องไห้สะอึกสะอื้น เล่าความจริงที่เก็บไว้นานหลายปี พี่ไม่ได้รวยอย่างที่ทุกคนคิด พี่แค่ไม่อยากทำให้ทุกคนผิดหวัง พี่แค่อยากเป็นพี่สาวที่ทุกคนภูมิใจ น้องๆ ทั้งสี่คนตกใจ แต่แทนที่จะโกรธ พวกเขากลับรู้สึกผิด รู้สึกละอายใจที่ปล่อยให้พี่สาวแบกภาระหนักขนาดนี้คนเดียว พวกเขารวมตัวกัน ช่วยกันคนละไม้คนละมือ น้องคนที่สองที่มีร้านขายของเริ่มทำบัญชีจริงจัง พบว่าร้านไม่ได้ขาดทุนอย่างที่คิด แค่ไม่มีการจัดการที่ดี น้องที่สามเริ่มทำงานพิเศษ ไม่รอแต่เงินจากพี่สาว น้องคนเล็กช่วยพี่นิดเจรจาปรับโครงสร้างหนี้ ตัดบัตรเครดิตทิ้ง วางแผนการเงินใหม่ ที่สำคัญที่สุด ทุกคนในครอบครัวเรียนรู้บทเรียนสำคัญ หน้าตาไม่สำคัญเท่าความจริง ความรักไม่ได้วัดด้วยเงิน ครอบครัวคือการช่วยเหลือกัน ไม่ใช่การพึ่งพาคนเดียว วันนี้พี่นิดยังเป็นข้าราชการคนเดิม แต่เธอไม่ต้องแบกภาระหนักอีกต่อไป ไม่ต้องเสแสร้ง ไม่ต้องกดบัตรเครดิตมาแจก เรื่องราวของพี่นิดสอนเราว่า บางครั้งความรักที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การให้ แต่อยู่ที่การกล้าที่จะขอความช่วยเหลือ กล้าที่จะเปิดเผยความจริง ถ้าเรื่องนี้ตรงใจคุณ อย่าลืมแชร์ต่อ เพื่อให้คนที่กำลังแบกภาระหนักเกินไป ได้รู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว